ป๊าดพี่น้อง เบิ่งระเบียงยายโส พุ้นน่ะ มื้อนี้หิมะลงอีกเด้จ้ะนี่ หิมะลงอีก พี่น้องจำได้บ่ แต่สมัยแต่กี้ยายโสมานั่งตัดขาเห็ดอยู่นี่แหละเนาะ ยามหน้าร้อนจั่งซี้นะ แต่กี้ยายโสปลูกผักปลูกหยังอยู่นี่ล่ะ เล่านี่ ขอบประตู ขอบประตูพี่น้อง กายเคิ่งแอวขึ้นมาแล้ว <laughs> กายเคิ่งแอวขึ้นมาแล้วพุ้นน่ะ ยังตกมานั่งเหมือนเนิดเนาะ โอ้ย ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้านะจ๊ะ 6 โมงเช้าอยู่สวีเดนนี่จ้ะเด้อ ยายโสก็เตรียมตัวแล้วจ้ะ เตรียมตัวแล้ว นั่งกินกาแฟแล้วก็สิไปทำงาน ย่างไปทำงานว่าซั่น รถกวดหิมะก็วึนวึนวึนอยู่ โอ้ย รถกวดหิมะก็ขวางทาง <laughs> จักสิย่างไปทางใดแต่ละมื้อละเว็นก็ได้ มานั่นแหม รถเกวดหิมะมาบ่ได้ ยายโสก็แล่นหลีก โอ้ย จะมันตะนายสาดนายเส้นเนาะ อากาศติดลบ 14 องศา มื้อวานนี่ 13 มื้อนี้ 14 บ่ พ่อใหญ่ว่า นุ่งเสื้อหนาๆ เด้อตอนออกไป มื้อนี้อากาศติดลบหลาย ว่าซั่น โอ้ ข้อยก็นุ่งหนาซุมื้อนั่นล่ะ นุ่งชุดเก่าซุมื้อ ซั่นดอกว่านะ จักว่าหนาวบ่ฮ้อนก็นุ่งชุดนี่ล่ะ ซั่นดอก มันก็ส่ำเก่ามันนั่นล่ะ ซั่นดอก เพราะว่าเฮานุ่งชุดหนาอยู่แล้ว ซั่น กินกาแฟพี่น้อง กินกาแฟ กินโยเกิร์ต เรื่องไปเฮ็ดไปสร้างอยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยเนาะ นั่งโสกันตามประสาเมียฝรั่งอยู่เมืองนอก <laughs> ผู้อยู่เมืองไทยก็ฟังคือกัน ก็ฟังได้คือกัน ว่าติว่า ตั้งแต่กี้ไปเข้าโรงเรียนเรียนภาษา บาดทีนี้คนไทยบัดหลายเนาะ คนไทยบัดหลาย คนไทยหลายที่มาจุ่มมาซุมมาโสกัน ห่อข้าวห่อน้ำไปกินซุมกันแม่นบ่ บาดทีนี้ก็นั่งโสกัน นั่งเว้าพื้นกัน อันนี้บ่พ้นเว้าพื้นกันดอกคนไทยนั่นน่ะ ไปอยู่ไสก็เว้าพื้นกัน ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา มาอยู่ปนฝรั่งก็เว้าพื้นกัน แม่นคนไทย ยายโสก็เลยเอามาเว้าพื้นตัว <laughs> ยายโสก็ได้ มีนางอันหนึ่งบาดนี้เว้าเรื่องไปซื้อบ้านซื้อหยัง เว้าเรื่องไปซื้อบ้านซื้อคอนโดอยู่เมืองไทยเนาะ หมู่เฮาหาเงินได้ก็อยากไปเฮ็ดไปสร้างอยู่เมืองบ้านเฮาแม่นบ่ อยู่เมืองเฮาบ้านเฮาเนาะ แนวบ่เคยได้บ่เคยมี อยากฮ่างอยากมี อยากได้แนวบ่เคยได้นั่นน่ะ อีนางหนึ่งบัดมาเว้าเรื่องหมู่เพิ่นนั่นล่ะว่า เงินบ่มี เงินบ่มีมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกกะอยากได้คอนโดกะมายืมเงินไปซื้อ คันแม่นหนู หนูบ่ยืมไปซื้อเด้ บ่ได้ก็บ่ได้เด้ คันนั้น คันสิให้หนูยืมไปซื้อ เพิ่นว่า อันเจ้าของบ่อยากยืมไปซื้อมาเว้าพื้นหมู่จั่งซี้ บาดทีนี้เขาให้ยืมหั่นนะ ยายโสบัดคิดว่าจั่งซี้ ว่าแต่เขาให้ยืมก็ยืมไปโลด คันมีเครดิตนั่นนะ ยืมไปซื้อที่ซื้อทาง ยืมไปซื้อบ้านซื้อเฮือนอยู่เมืองไทยพู้นน่ะ ยืมแล้วก็ทำงานใช้เขาเอา ถ้าบ่มีงานประจำ ถ้าบ่เป็นพนักงานประจำ ถ้าบ่มีงานประจำ ยืม บ่มีเครดิตนี่ยืมเงินเขาบ่ได้เด้อ เขามีปัญญายืมก็ให้เขายืมไปแม่นบ่ โลดยืมไปซื้ออันคอนโดอยู่พัทยา อยู่หาดจอมเทียน อยู่เมืองไทยนั่นน่ะ ยืมไปซื้อโลด แม่นบ่ ยายโสบัดว่าจั่งซี้ ว่าแต่เขาให้ยืม บาดทีนี้ถ้าเฮาสิเก็บเงินเป็นก้อนไปซื้อ ห่าลางเทื่อเฮาก็บ่มีเงินเนาะ เงินบ่พอจั่งซี้นะ บ่พอสิได้ไปซื้อ ก็เลยยืมผ่อนเอาจั่งซี้ มันก็ดี มันดีกว่าเฮายืมไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์ ยืมกว่าเฮาไปหาเล่นหากิน หาเล่นการพนันแม่นบ่ อันนี้เฮายืมเฮามีแนวได้จั่งซี้นะ อันนี้ก็บ่เป็นตาว่าให้กัน บ่ต้องว่าให้กันดอก ผู้ใดมีปัญญายืม ยืมไปโลด อันนั้นก็ยืม เขายืมแล้วเขาก็ใช้เนาะ เรื่องของเขา เจ้าของบ่อยากซื้อก็อย่าซื้อ ถ้าแม่นยายโสยังอายุ 30 กว่าปี 40 นี่ ยายโสก็สิยืมคือกันนั่นล่ะ ยืมไปซื้อแล้วก็เฮ็ดงานไปอยู่นี่ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดงานอยู่นี่โดนอยู่แล้วแม่นบ่ บาดนี้ยายโสว่าอายุยายโสหลายแล้ว ยายโสก็พอแล้วจั่งซี้นะ บ่แม่นพอฮั่งพอมี บ่แม่นว่าเงินหลายแล้วพอแล้ว บ่แม่นเด้ <laughs> พอแล้วกับสุขภาพร่างกายของเฮา พอแล้วที่มันถึงเวลาเฮาสิพักผ่อน ถึงเวลาเที่ยว เวลาเอาสุขภาพแล้ว ค่อยๆอยู่ ค่อยๆกินไป เฮ็ดงานรอมื้อรอหยังไป รอมื้อหยังยายโสก็สิว่าบ่แม่นรอมื้อนั่นเด้ <laughs> รอซุแนว รอซุแนว รอแบบที่ว่าให้มันถึงเวลาเฮาไปพักผ่อนอีหลีจั่งซี้นะ บ่แม่นรออันมื้อคือว่านั่นเด้ อันนั้นก็รอคือกันนั่นล่ะ จักว่ามื้อใดเฮาก็บ่รู้แม่นบ่ เว้ากันโสกัน กินกาแฟพี่น้อง อย่าไปว่าให้กัน ยืมเงินยืมคำไปซื้ออันบ้านซื้อคอนโดอยู่เมืองไทยนั่น อย่าไปว่าให้กัน เขามีปัญญายืมก็ให้เขายืมไป เจ้าของบ่อยากยืมก็อย่ายืม เจ้าของมีเงินขอดบักใหญ่โอโยก็ไปซื้อเงินสดโลด อย่าไปว่าให้กัน อย่าไปว่าให้หมู่ผู้เขายืมนั่นน่ะ มันดีแล้ว เขามีแนวได้แนวดี เขายืมไป เขาบ่ได้ยืมไปเล่นไปกิน เขายืมเงินธนาคารเมืองนอกพู้นน่ะ เขาบ่ได้ไปยืมเจ้าของเนาะ ก็ยังว่าสถานการณ์ครอบครัวคนมันบ่คือกัน แต่ละคนแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่ ได้ฝรั่งคือกันอยู่ มันก็บ่คือกัน ผู้ลางคนก็ถืกฝรั่งขี้ถี่ ผู้ลางคนก็ถืกฝรั่งใจดี ผู้ลางคนก็ถืกฝรั่งรวย จั่งซี้นะ มันก็สถานการณ์มันบ่คือกัน มันเปรียบเทียบกันบ่ได้เลย เมียฝรั่งคือกันก็เปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะ นี่ก็มาว่าให้กัน โอ้ย ผัวมันขี้ถี่ กินอาหารไทยก็บ่ได้ เออ กินอาหารไทยบ่ได้ก็มาเว้าพื้นกันเด้พี่น้อง <laughs> ซุมเมืองนอก ซุมอยู่เมืองนอกนี่เป็นตาหน่าย กินอาหารไทยก็บ่ได้ตั๊ว กินปลาแดกก็บ่ได้ อันผัวมันขี้ถี่ บ่ให้กินของไทยตั๊ว ปัดว่าจั่งซั้นก็มีเด้ เออ หมู่อยู่เมืองนอก ได้กินอาหารไทยก็อ้างกันเด้ ห่าลางเทื่อนั่นน่ะ เออ ก็ยังว่านิสัยคนไทยเนาะ ก็บ่ได้เป็นไปเบิดดอก แต่ว่ามันก็เป็นจั่งซั้นอีหลี เป็นจั่งซั้นอีหลี เขาเทื่อเขาอยากกินอาหารฝรั่ง เขาเทื่อเขาบ่อยากกินอาหารไทย เฮ็ดจั่งใดเนาะ มาว่าให้กัน ซัง ซุมเว้าพื้นคนดีๆ บัดนี้เจ้าของดีเบิดเด้บาดนี้ ผัวก็สปอร์ต บัดนี้ผัวเจ้าของบัดดีหลายเด้บาดนี้ เว้าพื้นหมู่ละบาดนี้ เออ พูดจั่งซั้น เออ ยายโสละว่าดี มีปัญญายืมละยืมโลด ยืมเงินเมืองนอกกันนะ มันดีแต่ไหนแต่ไรละตั๊ว หอบผ้า หอบกระเป๋า หอบขวมน้ำขวมทะเลมา มีปัญญามายืมเงินอยู่เมืองนอกน่ะ ไปซื้อของไว้อยู่เมืองไทยละมันละดีแท้ มันก็แม่นอยู่ มันก็เสียดอกเบี้ยให้เขาอยู่ก็จริงอยู่ แต่ว่ามันมีเครดิตยืม <laughs> มันมีเครดิตยืมแม่นบ่ อย่าไปว่าให้กัน ผู้ใดอยากยืมก็ยืมไป อยากซื้อก็ซื้อไปแม่นบ่ คลิปนี้บ่มีหยังพี่น้อง มาโสกันก่อนไปทำงานจ้ะ ยายโสก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า